บทนำ ความนิยมของ Honda Click ในประเทศไทย ในโลกของรถจักรยานยนต์ออโตเมติกในประเทศไทย ไม่มีชื่อไหนโดดเด่นเท่า Honda Click อีกแล้วไม่ว่าจะเป็นรุ่น 125i หรือ 160 ทั้งสองรุ่นนี้ได้รับความนิยมอย่างสูงจากผู้ขับขี่ทุกเพศทุกวัย เพราะดีไซน์ที่ทันสมัยสมรรถนะที่ไว้ใจได้ และความคุ้มค่าที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันสำหรับใครที่กำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์ออโตเมติกที่ครบเครื่องและเชื่อถือได้ วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับทั้งสองรุ่นนี้ให้ลึกซึ้งมากขึ้น Honda Click 125i คุ้มค่าและประหยัดน้ำมัน Honda Click 125i ถือเป็นรุ่นยอดนิยมที่เหมาะกับการใช้งานในเมือง ด้วยเครื่องยนต์ขนาด 125 cc แบบ ESP Enhanced Smart Power ที่ให้ความประหยัดน้ำมันสูงสุด พร้อมระบบหัวฉีด PGM-FI ทำให้การจ่ายน้ำมันแม่นยำและลดการปล่อยมลพิษ จุดเด่นอีกอย่างคือระบบ Idling Stop ที่ช่วยดับเครื่องอัตโนมัติเมื่อหยุดรถ ลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงโดยไม่จำเป็น ดีไซน์ของ Click 125i มาในรูปแบบที่สปอร์ตและล้ำสมัย โฉบเฉี่ยวด้วยไฟหน้าเลดแบบคู่พร้อมหน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ มีระบบคอมพิวเตอร์แสดงข้อมูลการขับขี่ที่ครบถ้วน ทั้งระยะทางความเร็วและปริมาณน้ำมันควบคู่กับเบาะนั่งที่ออกแบบให้มีความสูงกำลังพอดี เหมาะกับการใช้งานในทุกเพศทุกวัย Honda Click 160 แรงเร้าใจพร้อมเทคโนโลยีทันสมัย ถัดมาเป็น Honda Click 160 รุ่นที่ยกระดับความแรงและความล้ำไปอีกขั้น มาพร้อมเครื่องยนต์ ESP บวกขนาด 157 cc แบบ 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังแรงม้าสูงถึง 15.4 แรงม้าเรียกได้ว่าเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถออโตเมติกที่ตอบสนองได้รวดเร็ว ทั้งในเมืองและเดินทางไกล สิ่งที่โดดเด่นใน Click 160 คือระบบเบรก ABS เฉพาะล้อหน้าเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ในทุกสถานการณ์ พร้อมล้อแม็กขนาดใหญ่และยางหน้ากว้าง ช่วยให้การทรงตัวดีเยี่ยมแม้ขับในความเร็วสูง นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบ Smart Key หรือกุญแจรีโมทอัจฉริยะที่เพิ่มความสะดวกและทันสมัยในการใช้งาน ความแตกต่างระหว่าง Click 125i กับ Click 160 แม้ว่าทั้งสองรุ่นจะมีดีไซน์ที่คล้ายคลึงกัน แต่ความแตกต่างหลักๆ อยู่ที่สมรรถนะและเทคโนโลยีภายใน Honda Click 125i เน้นการประหยัดพลังงานราคาจับต้องได้เหมาะสำหรับคนที่ใช้รถในชีวิตประจำวันทั่วไป ขณะที่ Click 160 เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความแรงและฟังก์ชันขั้นสูงมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS เครื่องยนต์ที่แรงกว่าและเทคโนโลยี Smart Key นอกจากนี้ Click 160 ยังให้ความรู้สึกพรีเมียมกว่าด้วยวัสดุและการออกแบบภายในที่ประณีต เบาะนั่งใหญ่ขึ้นท่านั่งสบายขึ้น และให้ประสบการณ์การขับขี่ที่มั่นใจยิ่งขึ้น ในขณะที่ Click 125i เน้นการใช้งานแบบคล่องตัวในเมือง ประหยัดน้ำมันและค่าบำรุงรักษาต่ำ บทสรุป เลือกแบบไหนให้เหมาะกับคุณ สุดท้ายนี้การเลือกระหว่าง Honda Click 125i และ Click 160 ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานและงบประมาณของแต่ละคน หากคุณต้องการรถที่ประหยัดน้ำมัน คล่องตัวและคุ้มค่าราคากับการใช้งานในชีวิตประจำวัน Click 125i คือทางเลือกที่ไม่ผิดหวัง แต่ถ้าคุณมองหารถที่ให้แรงบิดมากขึ้น ขับขี่สนุกมาพร้อมฟีเจอร์ทันสมัย Click 160 คือตัวเลือกที่ตอบโจทย์ได้ดีกว่า ทั้งสองรุ่นนี้ต่างก็เป็นตัวแทนของคุณภาพและนวัตกรรมจาก Honda ที่ออกแบบมาเพื่อชีวิตคนเมืองอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเลือกรุ่นใดก็มั่นใจได้ว่าคุณกำลังขับขี่หนึ่งในมอเตอร์ไซค์ที่ดีที่สุดในตลาด